สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเชื่อเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้าวิเคราะห์บอลกันแบบจัดเต็มนะ3คู่ชูชื่อในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวัน
ฝากและแอดใหม่ของเราด้วย @toon33 นั่นเองนะฝากไปด้วยนะ @toon33 นะจ๊ะ
ค่ำคืนวันจันทร์แบบนี้นะครับไปกันที่เดนิสซูเปอร์ลีกของเดนมาร์กก่อนเลยเที่ยงคืนตรงอันดับ 5 อาร์ฮุสดวลกับจ่าฝูงนอร์เจแลนด์นะครับอาร์ฮุสชนะ3เสมอ1แพ้1นอร์เจแลนด์ชนะ2เสมอ2แพ้1ฟอร์มใกล้เคียง head to head นอร์เจแลนด์ดีกว่าเล็กน้อยชนะ2เสมอ2แพ้อาร์ฮุสแค่เกมเดียวจาก5นัดหลังสุดที่ดวลกันนะตัวเล่นครับอาร์ฮุสในบ้านวันนี้โทเบียสโมกาดนิโคไลโพเซนและกองหน้าอย่างแพทริกมอร์เตนเซนนะส่วนทีมเยือนนะครับนอร์เจแลนด์วันนี้เคียนแฮนเซนเจเป้ทัวร์คอฟแล้วก็เอเนสนัวมาคู่นี้นอร์เจแลนด์บุกไปแค่ชนะทุกอย่างจบแฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอหูอื้อข้างหนึ่งซึ่งจะทำอยู่แล้วโอกาสเสมอก็มีเพราะอาร์ฮุสเล่นในบ้านก็แข็งแกร่งแต่เชื่อว่านอร์เจแลนด์จะเป็นจ่าฝูงของเดนิสซูเปอร์ลีกต่อไปด้วยการบุกชนะในเกมค่ำคืนนี้ประตูเดียวเพียงพอมองทีมเยือนครับนอร์เจแลนด์ ไปต่อกันที่ฟุตบอลสวีเดน ออลสเวนส์คานนะเที่ยงคืนตรงเหมือนกันอันดับ3มัลโม่ดวลกับ11วานาโมมัลโม่ชนะ1เสมอ1แพ้3วานาโมชนะ3เสมอ1แพ้1ฟอร์มสวนทางเลยแต่ head to head มัลโม่ดีกว่าชนะ3เสมอ2ไม่แพ้ทางด้านของวานาโมเลยจากข้างหน้าหลังสุดที่ดวลกันตัวเล่นนะครับมัลโม่วันนี้โคลัสมอยซานเดอร์นะตรงกลางเป็นออสการ์เลวิกกี้และกองหน้าไอแซคเทลินส่วนวานาโมครับวิกตอร์ลาสันเวนเดสันแล้วก็ไซมอนเทิร์นคู่นี้มัลโม่บังคับชนะในบ้านตัวเอง2ประตูห่างแฟนๆจะเฮได้แขนหนึ่ง3ประตูห่างเฮเต็มๆซึ่งก็ทำดูแล้วโอกาสชนะก็อยู่ที่มาโมเจ้าถิ่นนี่แหละแต่ไม่น่ายิงทะลุถึง 2-3 ลูกอาจจะออกเบียดเบียดเผลอๆวานาโมมีเซอร์ไพรส์ด้วยซ้ำมองทีมเยือนนะครับวานาโม ปิดท้ายที่ฟุตบอลโรมาเนียลีกาวันนะ 1:30 อันดับ 14 ดินาโมบูคาเรสต์ดวลกับอันดับ 6 เซฟซี่นะดินาโมบูคาเรสต์ชนะ 1 แพ้ 4 เซฟซี่ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ฟอร์มต่างกันชัดเจน head to head เซฟซี่ก็ดีกว่า5นัดหลังสุดที่เจอดินาโมบูคาเรสต์เซฟซี่ชนะ 3 เสมอ 2 ไม่แพ้เลยนะ ตัวผู้เล่นนะครับบูคาเรสต์วันนี้ในบ้านครับเดนิสเกียเฟอร์เนลูโรชูและกองหน้าอย่างฮาคิมอับดัลลานะส่วนทีมเยือนเซฟซี่ครับมิไฮบาลาซาอิสนิกอาลิมีและกองหน้าใช้มาริโอลอนดอนคู่นี้เซฟซี่บุกไปแค่ชนะทุกอย่างจบแฟนๆยิ้มหวานเลยแต่ถ้าเสมอตัวชาไปซีกหนึ่งซึ่งจะทำดูแล้วเซฟซี่ดูดีกว่าทั้งฟอร์มหลังทั้ง head to head วันนี้น่าจะบุกเก็บ 3 แต้มได้ไม่ยากมองทีมเยือนครับเซฟซี่สรุป 3 ทีมจะทำความเป้าครับคือวันจันทร์แบบนี้นะครับนอร์เจลันวานาโมและเซฟซี่ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางของเรานะ toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยพรุ่งนี้มาคำเป้ากันใหม่ไปแล้วสวัสดีครับ